สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราอยู่ถนนเส้น บางขุนเทียนสหกรณ์นะครับ เพื่อที่จะไปมหาชัยวันนี้ เราอยู่กับแม่มณีวรรณริมบึงนะครับผมแม่ตะเคียน ขอนแม่ตะเคียนมันโอ้ยชุดมาใหม่เยอะเลยเหรอ ขอนแม่ตะเคียนมณีวรรณริมบึงนะครับนี่ อันนั้นดอกไม้เราเหรอนะยังไม่มีใครมาอีกเหรอ อ่ะ
ลมก็ไม่ตีล้มเลยนะ
ได้ได้ได้ นี่คือศาสตร์ของแม่ อันนี้นี่ของไหว้จ้า ขนมถ้วยฟู กับฝรั่งอ่ะ นี่นะครับนี่เรามีขนมถ้วยฟู ฝรั่งน้ำแดงด้วยเนี่ย เอาเปลี่ยนเอาธูปมาให้ผมเดี๋ยวผมจะจุดให้ อ่ะ นี่ไปขอ ไฟด้วยจ้า สองสี่ หก เจ็ด สองสี่ หกเจ็ด นี่ของเราหมดเลยนะ
นี่ของเรา
นี่ของเราเออ
ทุกคนมาเดี๋ยวเรามา ไหว้บูชาแม่กันทุกคน
เปิดน้ำแดงให้แม่เลยครับ
เราเอาขนมหวาน
ขนมถ้วยฟูถ้วยฟูกับฝรั่งนะ
มาไหว้แม่ พร้อมด้วยน้ำแดง
น้ำแดงน้ำแดง
มาติดตามรับชมทุกคนว่าเราได้เลขอะไรกัน แม่ก็
สวยงาม
เมตตาลูกหลานด้วยนะแม่เนาะ
พี่ชอบมองหน้าแม่แล้วพี่ก็บอกว่าแม่สวยงาม
สวยจริงแม่สวยมาก
แม่ปุยฝ้ายนั่นเอง
และหลายที่เนาะคือดูแบบองค์เนี้ยจะสมบูรณ์เหมือนแบบหน้าหวานสวยมากเลย เจ้าของที่เขามามัดไอ้นี่เลยนะมัดเชือก
มาใส่ไฟอ่ะ
เออ
เจ็ดบาท เดี๋ยวเราบอกกล่าวแม่มณีวรรณครับสาธุกับเรานโมเราท่องนโมสามจบไปพร้อมกันนะครับสาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติบูชา
อิติบูชา
จะมหาราชา
จะมหาราชา
สัพพะเสนหา
สัพพะเสนหา
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธมา
สัมพุทโธมามา
ยาตายาม
ยาตายามดี
วันชัยมร
วันชัยมร
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะสา
มาบอกกล่าวแม่เลยวันนี้พวกเราทั้งสองช่องเป็นคนใหม่กับคนสองเลขเนาะ มีโอกาสได้มากราบไหว้บูชาแม่ขอโชคขอลาภแม่อีกครั้งหนึ่งวันนี้นะณริมบึงแห่งนี้ ขอให้แม่มณีวรรณริมบึงริมบ่อเนาะจงมอบโชคมอบลาภให้กับพวกเรา ทุกๆคนนะที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอของพวกเรานะครับ
นี่ลูกหลานก็มาถึงที่ถึงบ้านมาขอโชคนะแม่นะ ขอโชคสร้างบุญสร้างกุศลไปพร้อมๆกันนะแม่เด้อสาธุ ปักไม่ลงเนี่ย
ไปไปก่อนไปก่อนก่อน
ก่อนนะ
ก่อนเดี๋ยวถือไปตอนที่เราไปขอเลขก็ได้
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไป
จุดธูปก่อนมงคล
อภิจุด
สาธุสาธุจุดธูปเป็นมงคลเนาะ
นี่ ครับเดี๋ยวเราไปขอเลขด้วยกันเนาะไปเดี๋ยวครับ
นะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายัง วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยเอหิมะมะเอหิมะมะ เอหิมะนิมาลาภะลาภาจงมาหาข้าพเจ้า และ เอฟ ซี ของข้าพเจ้าทุกๆคนด้วยเธอ
สาธุสาธุปังปังรวยรวยเฮงเฮง ขอให้เป็นเลขนำโชคสามตัวตรงของทุกคนเด้อสาธุ
นี่ถือว่าติดแล้วใช่ไหม
ติดแล้ว
เดี๋ยวปักไว้กระถางเล็กตรงนี้นะครับ
ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปขอเลขที่ขอน ขององค์แม่นะครับทุกคนเผื่อจะได้รับโชคในรอบต่อไปสามตัวเป็นได้นะทุกคน
เอาพวงมาลัยไปไปคล้องที่ขอนแม่น่ะ เอาไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมหยิบไปเลยพี่เดี๋ยวผมหยิบอ่าอุปกรณ์ในการ โรยแป้งไปให้
ตรงไหนอะพี่ ติดขัดไปหมด ตรงไหน
เอาพวงมาลัย ไป ไปไหว้ที่ขอนแม่เลยครับนะ
สาธุสาธุปังปังลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อสาธุ แม่
อ๋อ อ่ะ
คิด
น้ำมนต์น้ำมนต์
น้ำมนต์อะไรล่ะ พูดน้ำมนต์
น้ำหอมน้ำหอม
น้ำหอมสิ เลขน้ำมนต์ได้ไงล่ะ
น้ำหอม
พี่เอสตรงนี้มันเลขเลย เนี่ย
อ๋อ
ที่ดำๆลงมานะเป็นเลขเก้าห้าหรือเปล่า กล้องส่องตรงนี้เหรอวะ ดูในกล้องดิ
ใช่ ใช่กล้องตรงนั้นอยู่ที่มือจับอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่
ลงตรงนี้นะ
เอาแหละตรงนั้นแหละ
คนเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้เลยนะ
กล้องเขาไฟก็จับอยู่ตรงนั้นอยู่ ก็ตรงอื่นตรงที่เป็นแป้งอื่นอะ ฝนตกออกหมดแล้วเหลือตรงลิปสติกอะยังเป็นรอยอยู่
เออเนาะ
ใช่
แป้งมัน อ่ะคนเดี๋ยวลองเลยนะ
ลงเลยลงเลย
ปังปัง ทุกคนมันลูบไม่ได้นะ
เพราะว่าว่ามัน
ขรุขระนะ
หลุดแทบแทบจะหลุดแล้วนะ
ขอนนะ หลุดแล้ว
เออแทบจะหลุดแล้ว
แบบนี้ดีกว่านะ
ใช่ใช่ใช่ คือพื้นขอนแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันเนาะตรงไหนชุ่มน้ำตรงไหนอยู่ใกล้ดูดน้ำมันจะไม่เหมือนกันถ้า
เพราะทุกคนก็จะคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่ลูบเลย
ไม่รูปเออ
บางครั้งมันลูบไม่ได้ทุกคนเห็นปะ
หมด
อ่ะลูบก็ลูบ หลุดหมดแล้ว ปังปัง คือถ้ามันเลขถ้ามองแล้วเลขไม่ขึ้นเดี๋ยวจะใช้น้ำไอ้นี่ฉีดลงไปอีกทีนะ จะใช้น้ำหอมฉีดลงไปอีกทีนึง เป็นเลขไหมพี่เพีย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พยายามส่องเลขไปด้วยกันนะทุกคน
อาจจะต้องขยาย
ขึ้นชัดอยู่
จุดนี้มีเลขสองขึ้น มีเลขสองขึ้นชัดอย่างเดียวตัวเดียว มองตาเปล่าละขึ้นอยู่ชัดแจ๋วแวว อืม เห็น
ตรงไหน
นั่นแหละสองขึ้นชัดอยู่ตัวเดียว เลขสอง
โอ้ทุกคนเดี๋ยวเราแบบ รอแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะพี่
ใช่ใช่รอสักแป๊บหนึ่ง
อาจจะต้องแบบรอให้ไอเนี้ย น้ำอ่ะ ดูดแป้งลงไปก่อนนะทุกคน รอแป๊บหนึ่ง มีไหม
เห็นแล้ว
เป็นเลขอะไร ตรงนี้พี่บอกเลขสองนะทุกคนแต่ว่าผมไม่มั่นใจเป็นเลขสอง
ใช่
ผมมองคล้ายเลขเจ็ดนะ แต่ว่า หนึ่งหนึ่งเก้าก็ชัดนะเอ็ด ศูนย์เก้าเหรอเอ็ด เนี่ย เนี่ย ศูนย์ อันนี้เก้า ศูนย์กับเก้าทุกคน มองเห็นไหม นี่เป็นศูนย์อันนี้เป็นเก้า เห็นไหมพี่ ตอนนี้เป็นศูนย์นะทุกคน ตอนนี้เป็นศูนย์ ตอนนี้เป็นเก้าศูนย์กับเก้านี่ได้ศูนย์นะ เห็นเลขเก้าป่ะตรงนี้ ศูนย์เก้าเห็นแต่เห็นแค่สองตัวนะศูนย์กับเก้า เอาตัวไหนต่อพี่เออะ ฉีดน้ำมานะ ฉีดไหม
อืมฉีดเถอะ
ตัวนี้ศูนย์เก้าทุกคนศูนย์เก้า
ฉีดแล้วอย่าเพิ่งลงฉีดแล้วดูก่อน
ร่องเหมือนเจ็ด เจ็ดห้านะ ตัวใหญ่ๆพี่ เจ็ดห้าไหมพี่
เจ็ดสาม
เอ๊ะไม่สามเหรอ
อืม
เออแต่ผมเห็นเหมือนห้าเลย
อันนี้อยู่มุมบนมั้งมันก็เลยเห็นเป็น
เออ
เห็นเป็นสามตัวใหญ่มากนะเจ็ดตัวใหญ่
นี่เจ็ดอันนี้เจ็ด ใช่ไหม
ใช่ ใช่
อันนี้เลขห้าผมอยู่ตรงนี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พี่
พี่เห็นตรงไหน ผมเห็นเจ็ดกับห้าตรงนี้นะทุกคนเจ็ดกับห้า พี่เห็นเลขสามอยู่ตรงไหน
สองห้าเหรอเจ็ดมาอย่างนี้เลยนี่ เจ็ด เนี่ยตรงเนี้ยสาม
อ๋อนี่เราสาม
ใช่สาม
อืมเจ็ดใหญ่นี่เลขสาม
ใช่ เจ็ดสามลงชัดชัด
แต่ผมเห็นรอยร่องดำนะทุกคนเห็น
มาดูในกล้องพี่มาดูที่กล้องกล้องพี่ก็เหมือนเจ็ดสาม ใช่สามนี่ลอยขึ้นมาเลยอะ เห็นไหม
เห็นเจ็ดอะชัด สาม สามมันไม่มั่นใจนะพี่ เห็นสามใช่ไหม
อืมถ้าถ้าเนี่ยมองข้างบนมันเป็นมันเป็นสาม แต่สามก็มองเป็นห้าได้เหมือนกัน
อืม เอาไงเอาตัวนี้เลยใช่ไหม เพชรเจ็ดสามผมเจ็ดห้าปะ
อืม น่าจะเป็นเก้าสอง ไม่ใช่ใช่ผมดูตรงกลางแล้วที่เห็นนะ ศูนย์สองหรืออะไรสองสักอย่างนะ
ชัดตัวเดิมเลย
อืม
ศูนย์เก้าเนี่ยตัวเดียว ศูนย์กับเก้าตัวนี้ ยังชัดอยู่เลยนะศูนย์เก้า เพชรไม่เห็นเลยละวงตัวนั้น
ไม่
มันชัดมากเลย
ไม่จะไปเห็นได้ยังไงอันนี้ผมตั้งแหงนขึ้นไปอย่างนี้ศูนย์เก้ามันต้องมุมเสย
เนี่ยศูนย์เก้าทุกคน
น่าจะเจ็ดสามของผมกล้องผมเห็นเป็นเจ็ดสาม
เออตัวถ้าเป็นตัวถ้าตัวนั้นนะทุกคนผมเห็นเป็นเจ็ดห้านะนี่เจ็ดกับห้า
อืม
ตัวนี้เจ็ดนะแล้วก็ตัวนี้เป็นเลขห้าแต่พี่เห็นตรงบนนู้นนะสีขาวนู่นนะ
อืม
เป็นเจ็ดสาม อ๋อผมเห็นละเห็นเลขสามละ เห็นเลขสามอยู่ตรงนี้เจ็ดสามอืม
อืม
แต่ผมเห็นเป็นเจ็ดห้าเพจเจ็ดสามผมเจ็ดห้าโอเคนะ มีตัวอื่นปะล่ะ
กำลัง กำลังหาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวไปดูตรงนี้ไปดูจุดเดสติกอะ ไปดูจุดเดสติกอะเหมือนมันขึ้นเลขเลขห้าขึ้นชัดเลยนะมอยไกลอะ
ใช่นี่ก็เห็นเลขห้าตอนแรก
ศูนย์ห้าขึ้นชัดเลยนะ
เออศูนย์ห้าหรือเก้าห้าเดี๋ยวไปดูกันทุกคน
ไปดูสิไป เออตรงพี่มงยังเอา ไปถ่ายอะไรนะ ไป
เห็นไหม
เห็น ห้านะขึ้นมาชัด
ใช่ตอน ตอนตอนที่โรยแป้งก็เห็นตอนที่เอาแป้งมาลงอ่ะ
อืม
ไม่รู้ห้าห้าหรือเก้าเอ็ด
ห้า
ห้าเนาะ
ใช่
ตัวหน้าน่ะมันเป็นอะไร เป็นสามหรือเป็นอะไร
ตอนนี้ห้าชัดเจนมาก
อืม
เหลือตัวหน้าแหละ
เห็นห้าตัวเดียวนะตอนนี้
ตอนนี้เหลือห้าตัวเดียว เหมือนก็จะเป็นเป็นเลขอยู่นะ
ทุกคนจะสงสัยไงเลขห้าตัวไหนตัวนี้นะนี่มีตัวนี้นะเลขห้า
อืม ใช่
เลขห้าตัวนี้นะนี่
ใช่ อะไรห้าล่ะ
อะไรจะมาคู่กับห้าได้
เลขห้า เลขห้ามันดำขึ้นมา ดำขึ้นมาในเนื้อไม้เลยนะ
นี่เหรอ
อืม
พี่เห็นสีดำเหรอ
ใช่
อ้าว นั่นก็เป็นเก้าศูนย์ห้าเอ้ยนี่เลขสามนะ เก้าสามห้าหรือว่าเอ็ด ถ้าพี่เห็นสีดำนะตัวนี้เลขเก้า นี่เลขสามนี่เลขห้า
ไม่ ไม่ไม่ใช่ละ
เนี่ยเก้า สามห้า
ตอนนี้เลขห้าผมตอนนี้ มันกลายเป็นเลขสามไปละ อืม
ผมก็ยังเห็นเลขห้าอยู่นะ
มันกลายเป็นเลขสามตัวใหญ่ๆ
เห็นมันสามเก้าอ่ะเอสสีขาว เนี่ยเลขสาม ทุกคนเห็นเลขสาม ตรงนี้เป็นเลขเก้าสีขาว สามกับเก้า เห็นหรือเปล่า พี่เห็นเลยอยู่ตรงนั้นมันถ้าจะมองไม่เห็นมั้ง อยู่คนละมุมกันแล้วเนาะ เนี่ยเลขสามเลยแบบนี้ นี่สามลงมานี่ สาม
ไม่กระจ่างไม่ชัดอะไรเลย
แล้วตรงนี้ก็เป็นเลขสามได้นะเนี่ยสาม
อืม
ศูนย์ สามศูนย์หรือเปล่า
สามศูนย์สามวะ
เฮ้ยตอนนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นเป็นเลขเหมือนกันนะตรงนี้เป็นเลขเหมือนนะ
อันนี้ไม่กระจะตาเลยเอาว่าเดี๋ยวทุกคนช่วยตีมาหน่อย <laughs> รูปไว้เออ
เออ แป้ง
นี่มันหายไปแล้วไอ้รอยลิปสติกไม่เห็นแล้ว ฉีดน้ำไหม
แป้งหมดแล้วไง โดนด่าเลย ฉีดน้ำไหมเหรอ
มันก็หมดกันได้อะเนาะของใช้อะเนาะ
เนี่ยโดนด่าเพราะอันนี้ไง เอาเอาขอนไป เอาไปตีขอน ฉีดเลยเหรอ
อืมอืมทีเถอะ
แต่ตอนนี้เห็นตัวนี้เลขห้าชัดเลยเนี่ยเนี่ย เลขห้าตัวใหญ่เลย เฮ้ยตัวนี้เลขเก้านี่เลขห้า เดี๋ยวนะพี่เอสแป๊บหนึ่งเก้าสองห้าอีกแล้วโอ้ ติดตาเหลือเกินเก้าสองห้าเนี่ยมันจะมาหรือเปล่าเนี่ย นี่เลขเก้าทุกคน เก้าแล้วตัวเลขสอง นี่เลขห้า พี่เอสไม่เห็นเลยใช่ไหมเก้าสองห้า
ไม่เห็น
อ่ะเดี๋ยวผมเอาเก้าสองห้าก่อนแล้วพี่เอสเดี๋ยวผมฉีดให้ นี่ทุกคนเลขเก้าตัวนี้นะนี่นะเลขเก้าลงมานี่ นี่เลขเก้า นี่เลขสอง มันเป็นแค่เงาเงาขาวๆหรอกทุกคนแต่ผมเห็นเป็นเลขอะไรอยู่ เก้าสอง เอาตรงนี้เลขห้านะนี่ตรงนี้ลงมานี่ ลงมานี่เป็นเลขห้า เก้าสองห้านะผมให้จุดนี้เป็นเก้าสองห้าแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมฉีดน้ำให้เพียก่อน สว่างไปไหมพี่เอส ปิดไหม
ปิด นั่นแหละ เห็นละ
เลขอะไร
ศูนย์หนึ่งสี่
ตรงไหนอะ
บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ
เลขห้าก็ยังชัดให้เห็นอยู่นะ รูปนะ
รูป โอ้นี่ไงเห็นเออเข้าไปเมื่อกี้เข้าไปเมื่อกี้โอเค เดี๋ยวก๊อปก๊อปปี้มาทุกคนสามห้า เห็นนะนี่
ชี้เลย
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ไม่ชัดนี่เอาละอย่าอย่าอย่าออกมานะ สามสามห้าชัดมากเออ
ห้า พอเข้ามาใกล้ๆจะหาไม่เจอใช่ไหม
ใช่ ไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นเลขทับไว้ให้ที่ พี่เอาหัวไปข้างบนก่อน เออ ใช่สามห้า โอเค อ่ะผมเอาตัวนี้แหละพี่โอเคอ่ะพี่จะเอาตัวไหนก็เอาเลย
ได้แล้วไงเก้าสองห้า
โอเค เดี๋ยวผมจะดูธูปมงคลละ สำหรับธูปมงคลในวันนี้นะครับเป็นเลขสามตัวนะ โอ้ เป็นเลขเรียง แปดเจ็ดหก ธูปมงคลแปดเจ็ดหกนะครับเลขเรียงลงมานะแปดเจ็ดหก ใครสนใจนำเลข ของแม่ตะเคียน ไปที่เจ้าจะโดนนะครับ แม่มณีวรรณริมบึงนะครับ
ทุกคนเดี๋ยวถ่าย รูปมงคลก่อน
แม่มณีวรรณริมบึงนะครับวันนี้ ธูปของแม่มณีวรรณริมบึง
ทุกคนเดี๋ยวดู
ครับสำหรับเลขของแม่ตะเคียนมณีวรรณริมบึงเนาะ ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ตรงนี้นะครับใครสนใจนำเลขของแม่ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับ ก็เลยต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับ หลายคนใหม่คนส่องเลขแล้วก็มาดูอ่องขอท่านรับชมในงวดนี้นะครับวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันหกสิบแปดโชคดีเมนชัยไม่เจ็บไม่จนกันทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ